บัดเดียวดัง งาเง วังเวงแวว
เด็กๆคนไหนยังไม่ได้ส่งการบ้านที่ครูสั่งในไลน์คุณครูบ้างคะ
สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล
ฮะ อะไรเนี่ย
ประคองพา
ภาพนักเรียนคนหนึ่งปรากฏ
ขึ้นไป จ
หายไปแต่กลับมีเงาดำๆโผล่ขึ้นมาแทน
บนบัน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา
คุณครูได้ทดลองนำงานที่นักเรียนส่ง ส่งกลับไปที่ไลน์กลุ่ม ผลปรากฏว่า นักเรียนและครูที่ได้อ่านไลน์กลุ่ม ได้ยินเสียงขับกล่อมในเวลากลางคืน ขณะนอนหลับทุกๆคน มามะ มาท่องบทอาขยานสุดสาครเข้าเมืองการะเวกกัน
ที่ พึ่งหนึ่งพึ่งได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
แต่